ในวันนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จไปทรงเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มูลนิธิอาสาประจำจังหวัดเพชรบุรี เวลา 15:03 น.วันนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง ซึ่งกองทัพเรือจัดถวายไปยังโรงเรียนแก่งกระจานวิทยาหมู่ 3 บ้านวังจันทร์ ตำบลวังจันทร์ อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี เพื่อส่งเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือพอ.สว.ประจำจังหวัดเพชรบุรี ที่โปรดให้ไปบริการตรวจรักษาประชาชน โดยจังหวัดเพชรบุรีนี้สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นจังหวัดแพทย์อาสาลำดับที่ 18 เมื่อปี 2512 ปัจจุบันมีสมาชิกประกอบด้วยแพทย์ ทันตแพทย์ เภสัชกร พยาบาลวิชาชีพ อาสาสมัครสายแพทย์ และสาธารณสุขประเภทอื่นๆ และอาสาสมัครสายสนับสนุนรวมจำนวน 1,186 คน สำหรับบ้านวังจันทร์มี 216 หลังคาเรือน ประชากร 779 คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร เมื่อเจ็บป่วยจะเดินทางไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านซ่อง หรือไปที่โรงพยาบาลแก่งกระจาน ทั้งยังโปรดให้หน่วยแพทย์พระราชทาน สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ออกไปบริการตรวจรักษาประชาชน ร่วมกับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มูลนิธิพอ.สว.ด้วย โดยมีผู้ไปรับบริการด้านแพทย์แผนไทยจำนวน 30 คน ตรวจรักษาทั่วไปและด้านทันตกรรมรวม 139 คน ปัญหาสุขภาพส่วนใหญ่ที่พบ คือโรคระบบกล้ามเนื้อและกระดูก มีผู้เจ็บป่วยจำนวน 6 คน ในการนี้พระราชทานพระวโรกาสให้แพทย์ผู้ทำการตรวจรักษาผู้เจ็บป่วยนำผู้เจ็บป่วยจำนวน 6 คน เฝ้าขอรับพระราชทานความช่วยเหลือ ประกอบด้วยผู้ป่วยโรคหัวใจชนิดเขียวแต่กำเนิด ผู้ป่วยโรคหัวใจพิการแต่กำเนิด และมีน้ำคั่งในโพรงสมอง ผู้ป่วยสมองกระทบกระเทือนจากอุบัติเหตุ ผู้ป่วยโรคโลหิตจาง ผู้ป่วยโรคไตวาย และผู้ป่วยโรคมะเร็งช่องปากบริเวณแก้มซ้าย โดยได้พระราชทานเงินช่วยเหลือค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวผู้ป่วย และโปรดให้ส่งตัวผู้เจ็บป่วยทั้ง 6 คน ไปรักษายังโรงพยาบาลที่มีความเชี่ยวชาญ และเหมาะสมกับอาการ นอกจากนี้ยังโปรดให้คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ให้ความรู้แก่ประชาชนในการดูแลสัตว์เลี้ยง รวมทั้งบริการตรวจรักษาสัตว์เลี้ยงของประชาชนด้วย โดยมีผู้ไปรับบริการ 38 คน ส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ โค และสุกร ต่อจากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกพอ.สว.ประจำจังหวัดเพชรบุรีเฝ้า โอกาสนี้ได้พระราชทานขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน และทรงนำสมาชิกพอ.สว.สวดมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช